สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันนะคะกับวิชาภาษาไทย ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเล่มภาษาพาทีเล่มนี้ หรือที่เราเรียกกันว่าเล่มใบโบกใบบัวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปพร้อมกันที่หน้าสารบัญค่ะ หน้านี้นะคะหน้าสารบัญ วันนี้เราจะไปฝึกอ่านและเรียนรู้กันในบทที่แปดนะคะ บทที่แปดเรื่องพูดเพราะหน้าที่เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบแปดพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อมาถึงหน้าที่เจ็ดสิบแปดแล้วเด็กๆจะเห็นตัวหนังสือตามภาพนะคะ เลขแปดก็คือบทที่แปดเรื่องพูดเพราะนะคะ พออูดอพูด พอรออเพราะ พูดเพราะ เด็กๆดูภาพนะคะ เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะกำลังเล่นอะไรกันอยู่กับช้างใบโบกใบบัวทั้งสองเชือก เล่นอะไรคะ เล่นฟุตบอล โอ้ นอกจากคนเล่นฟุตบอลได้แล้วเนี่ย ช้างก็ยังเล่นฟุตบอลและเตะฟุตบอลได้ด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นช้างเตะฟุตบอลกันหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ทำไมมีช้างตัวหนึ่งทางด้านซ้ายมือ เห็นไหมคะ ช้างตัวสีออกแดงๆ ออกสีม่วงๆ ตัวนี้เด็กๆเห็นไหมคะ ทำหน้าบึ้งตึงเชียวแล้วทำท่าทำไมคะ วิ่ง แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งวิ่งตาม เด็กๆสนใจและอยากจะเรียนรู้กันหรือยังคะ ว่าในเรื่องพูดเพราะนี้มีเนื้อหาและเนื้อเรื่องเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไปหน้ารู้จักคำนำเรื่องกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะ หน้ารู้จักคำนำเรื่อง เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ลออูบอลูก ยอแองอแยงไม้เอกแย่ง กรอโอทอโกรธ ปรอะประ ตออูตู ประตู ฟออุตอฟุต บออลอบอล ฟุตบอล ตอลออิงอตะลิง ไม้เอกตะลิง ต่อไปคำที่อยู่ในกรอบนะคะ เด็กๆอ่านเป็นคำตามครูนะคะ ไม่ต้องสะกด คำแรกนะคะกอไก่กับไม้ไต่คูกอไก่กับไม้ไต่คูอ่านว่าก กนะคะกอไก่กับไม้ไต่คูนี่ออกเสียงเป็นสระอนะคะ ถ้าคำอ่านของคำว่ากอตัวนี้ก็คือกออกไม้โทกอนะคะ แต่เวลาเขียนเขียนแบบนี้มีเพียงแค่พยัญชนะตัวเดียวก็คือกอไก่แล้วก็ไม้ไต่คูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูใหม่นะคะ ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน บรรทัดที่สองค่ะ นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บอก พูด บรรทัดที่สามนะคะ สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน บรรทัดที่สี่ค่ะ หยุด เพราะ กลับ กลาง พลาย ต่อไปบรรทัดที่ห้าค่ะ เอะอะ เบาเบา ทะแนะ ตอนบ่าย บรรทัดสุดท้ายนะคะ สนาม สักครู่ ชอบใจ เดี๋ยวเราเปิดต่อไปหน้าที่แปดสิบเอ็ดนะคะ หน้าที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เรื่องพูดเพราะ พูดเพราะอะไรอย่างไร เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเริ่มนะคะ พูดเพราะ เริ่มบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ทุกวันหยุด ตอนบ่าย ภูผา ชวนเพื่อนเพื่อน มาเล่นฟุตบอล กับใบโบก และใบบัว ที่ริมตลิ่ง แบบนี้นะคะ เด็กๆวิ่งแย่ง ลูกบอล ลูกช้าง วิ่งตาม ภูผา ได้ลูกบอล เตะไปให้ใบโบก ใบโบก ใช้งวง ตีลูกบอล เข้าประตู เด็กๆ หัวเราะชอบใจ เอาละค่ะ เนื้อหาหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ก็จบลงแล้วนะคะ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด เขาบอกว่าในทุกๆวันหยุดตอนบ่ายๆ ภูผาก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็คือเด็กๆเหล่านี้ ห้าหก คนในภาพนี้นะคะ รวมทั้งช้างใบโบกแล้วก็ช้างใบบัวนะคะ ช้างใบโบกและช้างใบบัวเนี่ย มาทำไมกันคะ มาเล่นฟุตบอลกันค่ะ มาเตะฟุตบอลกัน เล่นที่ไหน เล่นที่ริมตลิ่งค่ะ เด็กๆก็ใช้เท้าในการเตะฟุตบอลนะคะ ใบโบกใบบัวก็ใช้เท้าบ้าง ใช้งวงบ้างนะคะ เจ้าใบโบกก็ใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆเป็นยังไงคะ เด็กๆก็หัวเราะชอบใจเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ เดี๋ยวเราเปิดต่อไปหน้าที่ แปดสิบสอง ค่ะ หน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มีเสียงเอะอะ ดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้าง วิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้ พลายทะแนะหยุด ต่อไปนะคะ พลายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลาง สนาม ควานช้าง เข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายทะแนะ เดินกลับ ไปอาบน้ำ ตามเดิม ควานโพ พ่อของภูผา บอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควาน พูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธ เป็นเหมือนกัน ภูผา และเพื่อนเพื่อน รู้แล้วว่า ไม่ว่าคน หรือสัตว์ ก็ชอบ คำพูดเพราะๆทั้งนั้น เอาละค่ะเนื้อหาในหน้าที่แปดสิบสองก็จบแล้วนะคะหน้าที่แปดสิบสองเขาบอกว่า หลังจากที่เด็กๆนะคะ ภูผาแล้วก็ใบบัวใบบัวเล่นน้ำกันที่ริมตลิ่งนะคะริมตลิ่งก็คือเนื้อที่ในส่วนที่ งอกออกจาก พื้นดินไม่ใช่งอกออกจากพื้นดินที่ต่อออกจากพื้นดินใกล้ๆริมน้ำตรงนั้นเขาเรียกว่าริมตลิ่งนะคะเป็นทางไม่ลาดชันมากนะคะเป็นที่ระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำตรงนั้นคือริมตลิ่งนะคะสักพักหนึ่งก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นนะคะพลายทะแนะช้างหนุ่มตัวใหญ่ก็คือช้างตัวสีดำๆม่วงๆเมื่อสักครู่ตัวใหญ่ๆที่ทำหน้าโกรธเด็กๆเห็นไหมคะตามภาพช้างตัวนั้นนะคะอ๋อขออภัยค่ะช้างเชือกนั้นนะคะชื่อว่าพลายทะแนะเป็นช้างหนุ่มตัวใหญ่ค่ะวิ่งขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ผ่านเด็กๆไปซึ่งเด็กๆก็กำลังเล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็มีควานช้างควานช้างก็คือครูฝึกช้างคนฝึกช้างนั่นเองค่ะวิ่งไล่ตามช้างแล้วก็ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุดก่อนหยุดก่อนนะคะสักพักหนึ่งนะคะพลายทะแนะนะคะก็วิ่งไปหยุดที่กลางสนามควานช้างก็เดินเข้าไปค่ะใช้มือลูบงวงลูบขาแล้วก็พูดเบาๆอยู่สักครู่เหมือนกับกำลังปลอบกำลังโอ๋ใช่ไหมคะสักพักหนึ่งพลายทะแนะก็เดินตามควานช้างลงไปในริมธารนะคะในลำธาร เพื่อที่จะไปอาบน้ำตามเดิมนะคะควานคนนั้นก็คือควานโพพ่อของภูผาก็เลยบอกว่าช้างน่ะเมื่อสักครู่เนี่ยที่เขาวิ่งขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะคะคือเขาโกรธนะคะเนื่องจากว่า ควานโพเนี่ยพูดกับช้างไม่เพราะแล้วช้างก็โกรธไม่รู้พูดจากันด้วย เรื่องอะไรนะคะพลายทะแนะก็เลยโกรธวิ่งขึ้นมานะคะแล้วก็มาหยุดที่กลางสนามนะเมื่อ โดนง้อแล้วนะคะพลายทะแนะก็หายโกรธแล้วก็เดินไปอาบน้ำ ในลำธารนะคะพ่อของภูผาก็บอกว่า ช้างน่ะเขาก็โกรธเป็นเหมือนกันนะคะโกรธเป็นเหมือนกับคนเพราะช้างก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตและจิตใจนะคะช้างชอบคนพูดเพราะๆเหมือนกับคนเด็กๆชอบคนพูดเพราะๆไหมคะถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองพูดกับเด็กเพราะๆเด็กๆชอบไหมรู้สึกชอบแล้วก็มีความสุขแต่เด็กๆอยากให้ผู้ปกครองพูดกับเราเพราะๆเด็กๆก็ต้องพูดให้รู้เรื่องบอกอะไรครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอย่าให้ผู้ปกครองต้องบอกซ้ำหลายๆรอบนะคะเราก็ต้องเป็นเด็กดีและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ปกครองด้วยนะคะผู้ปกครองจะได้พูดกับเราเพราะๆในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวเด็กๆเปิดต่อไปที่หน้าแปดสิบสามนะคะ หน้านี้นะคะหน้าที่แปดสิบสามนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวฝึกอ่านกันนะเด็กๆอ่านตามครูนะคะ คอ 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 งอ ชอ ซอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ลอ ฮอ ต่อไปนะคะฝึก นะคะอ่านเขียน สระนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านกันอย่างเดียวนะคะ สระอำ อ่านว่าอำ สระเอา อ่านว่าเอา สระเอะ อ่านว่าเอะ สระแอะ อ่านว่าแอะ รู้จักรูป และชื่อวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ที่อยู่ในกรอบสีเหลืองทั้งสี่ตัวนี้เดี๋ยวเราไปรู้จักชื่อ กันนะคะเราเห็นรูปแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักชื่อกันค่ะไม้เอก นี่นะคะต่อไปค่ะไม้โท นี่นะ ไม้ตรี นี่ค่ะ ไม้จัตวา นะคะเด็กๆก็ได้ รู้จักรูปนะคะเห็นรูปรู้จักรูปแล้วก็รู้จักชื่อวรรณยุกต์ทั้ง สี่รูปนี้แล้วนะคะคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีและไม้จัตวาค่ะต่อไปรู้จัก เครื่องหมายอ่าเครื่องหมายเด็กๆเห็นไหมคะเครื่องหมายนี้เด็กๆเคยเห็นเนาะเรียกว่า ไม้ยมก อีกครั้งนะคะเครื่องหมายนี้เรียกว่าไม้ยมก ใช้ซ้ำคำหรือข้อความนะคะ อย่างเช่นคุณครูพูดว่าเด็กๆ คุณครูเขียนคำว่าดอเอกอเด็ก เขียนคำเดียว แต่คุณครูเขียนไม้ยมกไว้ข้างหลังกอไก่คำว่าเด็ก นั่นหมายความว่าให้คุณครูออกเสียงคำว่าเด็กซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเด็กเติมไม้ยมกเข้าไป อ่านออกเสียงว่าเด็กเด็กแบบนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ หน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านแจกลูกตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มนะคะ กออำกำ ตออำตำ ขออำขำ ฉออำฉำ คออำคำ ทออำทำ นออำนำ เดี๋ยวอ่านเป็นคำนะคะ กำ ตำ ขำ ฉำ คำ ทำ นำ ต่อไปค่ะ สระเอานะคะ กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเคา ทอเอาเทา นอเอาเนา เดี๋ยวอ่านเป็นคำตามครูนะคะ เกา เตา เขา เฉา เขา เทา เนา ต่อไปสระเอะค่ะ เด็กอ่านตามครูนะคะ กอเอะเกะ ตอเอะเตะ ขอเอะเขะ ชอเอะเฉะ คอเอะเคะ ทอเอะเทะ นอเอะเนะ ต่อไปอ่านเป็นคำนะคะ เกะ เตะ เขะ เฉะ เคะ เทะ เนะ ต่อไปสระแอะค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามครูนะคะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ชอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ เดี๋ยวอ่านเป็นคำตามครูนะคะ แกะ แตะ แขะ แฉะ แคะ แทะ แนะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ หน้าที่ แปดสิบห้า ค่ะ อ่านสะกดคำ คำว่า ทะแนะ ทะแนะ พยัญชนะต้นก็คือ อ้าว คำแรกก่อนนะคะ คำว่าทะ ทออาทะ พยัญชนะต้นคือ ทอทหาร สระอะ สะกดว่า ทออะ อ่านว่า ทะ นะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าแนะ พยัญชนะต้น คือตัวนอหนู สระแอะ สะกดว่านอแอะ อ่านว่าแนะ ทะ แนะ นะคะ คำนี้อ่านว่า ทะแนะ ต่อไปค่ะ คำที่สอง อเอเอ ออะอะ คำนี้อ่านว่า เอะอะ นะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวออ่าง สระเอะ เดี๋ยวเด็กๆมองตามครูนะคะ สะกดว่า อเอะเอะ อ่านว่า เอะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ คำที่สองตรงนี้นะคะ อะ พยัญชนะต้นคือออ่าง สระอะ สะกดว่า ออะ อ่านว่า อะ คำนี้อ่านว่า เอะ อะ นะคะ ต่อไปคำที่สาม ในน้ำ คำว่าใน พยัญชนะต้นก็คือ นอหนู คือพยัญชนะต้น สระไอ ไม้ม้วน นะคะ วรรณยุกต์ไม่มี สะกดว่า นอ ไอ อ่านว่า ใน ต่อไปคำที่สองคำว่าน้ำ นะคะ พยัญชนะต้นคือตัวนอหนู สระอำ วรรณยุกต์ก็คือไม้โท นะคะ สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ นะคะ คำนี้ก็อ่านว่า ในน้ำ นะคะ ในน้ำ อ่าละค่ะ หน้านี้เด็กๆ จบแล้ว ต่อไปเปิดไปหน้าที่ แปดสิบหก หน้านี้นะคะ หน้าที่ แปดสิบหก ค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆอ่านเป็นคำตามคุณครูเลยนะคะ เริ่มนะคะ เกะกะ ปะแปะ แกะดำ นำไป บรรทัดที่สองค่ะ ใบชา หารือ ซื้อผ้า ม้าดุ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สาม จุใจ ไล่ตี สีน้ำ ถ้ำเขา ต่อไปบรรทัดที่สี่ค่ะ เต่าทะเล เฮฮามา ว่าไม่ดี ต่อไปบรรทัดที่ห้าค่ะ มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ต่อไปค่ะ ทำเอะอะ นะจ๊ะพี่ ดีแน่แน่ เด็กๆจำได้ไหมคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่า ไม้อะไรนะคะ ที่เราเรียนรู้กันเมื่อสักครู่ ที่ใช้สำหรับเอาไว้ซ้ำคำเรียกว่าไม้ ยมกค่ะ เห็นไหมคะ ดีแน่แน่ออกเสียงคำว่าแน่ซ้ำสองครั้ง ดีแน่แน่นะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเขียนประโยค เด็กๆอ่านตามครูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ พ่อขี่ม้าไปป่า ภูผาแวะดูคูน้ำ ในถ้ำมีเต่าตัวโต แม่จ๊ะแม่จ๋า เด็กๆมาหาจ้ะ เห็นไหมคะ คำว่าเด็กๆ เราอ่านออกเสียงซ้ำกันสองครั้ง เพราะมีไม้ยมกอยู่ ใช่ไหมคะ ไม้ยมกอยู่ข้างหลังบังคับให้ต้องออกเสียงซ้ำกันสองครั้ง ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ แปดสิบเจ็ด เป็นหน้าสุดท้ายสำหรับบทที่ แปด เรื่องพูดเพราะนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ อ่านคล่อง ร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้งจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะ เนื้อเรื่องในบทที่แปดเรื่อง พูดเพราะจบไปแล้วนั้นนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าช้างนะคะก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตแล้วก็จิตใจมีหัวใจเช่นเดียวกับคนนะคะ คนชอบคนพูดเพราะ ช้างก็ชอบการพูดเพราะๆด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งเด็กและช้างทั้งคนนะคะล้วนแล้วแต่ชอบคำพูดที่เพราะๆพูดจาอ่อนหวานนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านเนื้อเรื่องในบทที่แปดนี้ได้บ่อยๆนะคะ เปิดคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ทำขึ้นมานะคะ ให้ฝึกนักเรียนนะคะ นักเรียนอยากจะเปิดฝึกอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ จะได้เป็นการเน้นย้ำซ้ำทวนนะคะ อ่านมาก รู้มาก อ่านมาก อ่านเก่งนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ